ศิธาทิวารีชี้ สมการบันไดห้าขั้นด่านโหวตนายกรัฐมนตรีเชื่อสุดท้ายไปจบที่ ลุงหนูลุงป้อม เผย ปม ชลน่าน ลาออกลั่น จะลาออกหรือไม่ก็ไม่ได้มีคุณค่าอะไร วันที่ สิบแปด สิงหาคม หกสิบหก นายศิธาทิวารีพรรคไทยสร้างไทยได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการ กรรมกรข่าวคุยนอกจอ โดยเปรียบเทียบทฤษฎีบันไดห้าขั้นเลือกเศรษฐาเป็นนายกไม่รู้จะสุดที่ขั้นไหนเพราะอยู่ที่การต่อรอง เชื่อบิ๊กป้อมอนุทินอยากเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่บอกว่าไม่เป็นถึงเวลาลูกเข้าเท้าก็เป็นกันหมด ซึ่งในรายการก็ได้มีการโทรศัพท์พูดคุยสัมภาษณ์ เมื่อคุณสรยุทธ์ถามว่าคุณคิดว่าเศรษฐาก็ยังไม่ผ่านใช่ไหมมันมีบันไดห้าขั้นนายศิธาได้กล่าวว่าบันไดห้าขั้นไม่รู้จะสุดที่ตรงไหนคือไม่รู้จะเดินลงไปถึงขุมไหนโรมยันเสนอยติทบทวนมติในสภาตอบปมชลน่านมีลุงจะลาออกพลอยพนักงานรีสอร์ทคู่กรณีพี่กบขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาบิ๊กป้อมเซ็นตั้งแปดประธานคุมงานยกเครื่องดันบิ๊กนัทดูแลด้านสื่อสารคุณสรยุทธ์ถามต่ออีกว่าคุณหมายถึงขุมนรกหรือขุมเหมืองนายศิธาก็ได้ตอบว่าขุมเหมืองจะลงไปลึกแค่ไหนเรายังไม่รู้มันอยู่ที่การต่อรองผมเชื่อว่าลุงหนูลุงป้อมลึกๆอยากเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่บอกว่าไม่เป็นถึงเวลาลูกเข้าเท้าก็เป็นกันหมดแหละเมื่อก่อนบอกว่าใช้แรงบันดาลใจใจบันดาลแรงความฝันอยากเป็นนายกรัฐมนตรีแน่ๆตอนแรกจะยุบพรรคและบอกว่าจะออกพอออกไปก็เลือกกลับเข้ามาใหม่และจะอยู่เป็นร่มโพร่มไทรมันแสดงว่ามีแรงฮีกเหิมทั้งนี้ฝากถึงหมอชลน่านพูดโกหกเรื่อง เอ็ม โอ ยู แปดพรรคร่วมเผยปมลาออกไม่ได้มีคุณค่าอะไรที่จะลาออกหรือไม่ลาออกแต่ยิ่งลาออกให้ผู้ใหญ่สงสารเท่าไหร่คุณก็ได้รับตำแหน่งดีขึ้นเท่านั้นลือนั่งกระทรวงศึกษาถ้าจริงต้องเอาคนที่เป็นตัวอย่างที่ดี